สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน พบกับ Let Me Grace อีกแล้วนะคะ แล้วอีกตามเคยค่ะ Grace เองค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้อ่านทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ทาโร่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ของชาวราศีมีนนะคะ ตรงกับวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2565 ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมเกตเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Channel ของเกตด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วพบว่าพลังงานของเราตรงกัน energy ของเราตรงกันนะคะ ก็อาจจะพิมพ์ leave comment ไว้เปิดรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แต่หากใครฟังแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ตรงกับคุณก็ถือว่าฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าเอาไปซีเรียสอย่าเอาไปใส่ใจนะคะ เพราะว่าการดูดวงนี้มันเป็นการดูดวงแบบ general reading เป็นการดูดวงโดยรวมไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับคุณถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ขอให้รับฟังอย่าง มีความสุขแล้วก็ มีความเขาเรียกว่าอะไรฟังแบบ entertainment นะเนาะ อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ แต่ว่าตัวเกตก็ทำนายอย่าง ซีเรียสแล้วก็จริงใจที่สุดเลยค่ะ พยายามที่จะแบบอ่านออกมาให้ได้ เข้าถึงชาวราศีทุกๆราศีเลยที่ทำไปนะคะ ทุกคลิปก็คือทำอย่างตั้งใจที่สุดเลย อาจจะมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูตัวตนชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้เลยค่ะ ขอดูตัวตนชาวมีนหน่อยค่ะ The Sun ค่ะ ไม่ต้องเปิดต่อแล้วล่ะ ดวงดีขนาดนี้ ตัวตนคือ The Sun เลยจ้า มาแล้วจ้ะแม่ เอาสิ Knight of Cups อุ้ยขนลุกเลยอะดวงดีมากๆค่ะ Two of Swords Ten of Swords Three of Swords ที่ผ่านมาเกณฑ์ไม่รู้คุณเจออะไรมา คุณเครียดปวดหัว คุณนอนไม่หลับ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ติดอยู่กับ มันมีความกังวล มันมีความ ผิดหวังเจ็บปวดกับบางอย่าง เกณฑ์ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าตัวตนของคุณคือ The Sun ค่ะ คุณสามารถก้าวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความสุข การเยียวยารักษาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้ามาหาคุณ บางที Three of Swords เข้ามาอาจจะเข้ามาเตือนคุณในเรื่องที่เกี่ยวกับสายตาก็ได้นะคะ ใครบางคนแบบจ้องหน้าจอโทรศัพท์นานๆ ทำงาน work from home เยอะๆ จ้องหน้าจอเยอะๆนะคะ ระวังปัญหาสายตาที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวอะไรก็ตามอะเกดเห็นแบบ Nine of Cups เข้ามาค่ะ มันจะมีโอกาสดีๆ ความสุขเข้ามาหาคุณ แล้วตัวตนของคุณคือ The Sun น่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วจ้ะ ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเป็นอะไรนอนไม่หลับ เครียด หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องการนอนนะคะ หรือมีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้น ที่เกิดจากการเรื่องไม่ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้ ยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ ยังมีความเครียดบางอย่างอยู่ เดี๋ยวคุณจะจัดการทุกอย่างได้หมดเลยอะ ยังไงตัวตนของคุณก็คือมีความสุขค่ะ มันมีออร่า มันมีความ มันคือการเยียวยารักษา มันคือการสำเร็จอันสูงสุดอะค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบ The Sun คือไพ่ใบใหญ่ของ Major Arcana ใน 22 ใบเนาะ แล้วก็เป็นไพ่ที่โชคดีที่สุดค่ะ แล้วมี Nine of Cups มาอีกอะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสุข โอกาสดีๆ เรื่องดีๆ ที่จะเข้ามา เดือนนี้เผลอๆจะมีคนบางคนมามอบโอกาสดีๆให้คุณนะคะ คุณจะมีความสุข มันจะมีความสุขอยู่ในนั้นน่ะ เออ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอะแต่ดีอะ เออ แค่5ใบก็รู้แล้วว่า ผ่านค่ะ มีน เนี่ย Ace of Pentacles อิจฉาสุดๆค่ะ โชคลาภมาแล้ว โชคลาภมาแล้วจ้ะ เงินมาแล้วค่ะ เงินมาแล้ว Nine of Wands คุณจะมี passion มีแรงบันดาลใจมากๆ คุณจะมีความมุ่งมั่นมากๆในเดือนนี้ เป็นเดือนแห่งการคิดจินตนาการ ของคุณจะแบบมีไอเดียนำเสนอไอเดียอะไรอย่างเงี้ยเลิศมากนะคะ ใครบางคนกำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ใครบางคนมีพลังงานบางอย่างที่แบบอาจจะไม่ตรงไปตรงมากับคุณ อาจจะเป็นในเรื่องความรักหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณทำอะไรไม่ดีกับคุณนะ เกดบอกเลยนะ no สน no care จ้ะทำอะไรไม่ได้จ้ะ แตะฉันไม่ได้จ้ะ มองไปเถอะ แค่มองไปเถอะจ้ะ อิจฉาฉันไปเถอะจ้ะ อิจฉาฉันไปเลยจ้ะ นั่งมองไปเลยค่ะ ฉัน happy มากค่ะ คุณไม่ต้องสนใจเลยนะ อาจจะมีการดีลกับพลังงานบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องความรักที่มันแบบเปิดเผยไม่ได้เนอะบางทีมันมีความผิดหวังอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นน่ะ บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเป็นช่วงของการแบบ manifest time เนอะขอพรนั่งสมาธิบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าพลังงานโดยรอบแบบเกดมองเห็นว่ามันจะมีคนบางคนที่แบบแอบมองแอบส่องคุณอยู่ อาจจะแบบเป็นศัตรูในที่ลับของคุณ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ คนบางคนที่แบบไม่หวังดีกับคุณ เดี๋ยวตัวตนเขาจะเปิดเผยออกมาค่ะ คุณจะได้รับรู้บางอย่างไม่ต้องกลัวนะคะ ใครที่ทำอะไรลับหลังคุณไว้นะคะทำอะไรไม่ได้ด้วยค่ะ มันมีพลังของความสุขเข้ามาค่ะ คุณคือ The Sun มันฉายรัศมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ กลบตาเขาหมดอ่ะเขาแสบตาค่ะทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอน มันจะมีแบบ โชคลาภเข้ามา โอกาสดีๆ การเงิน ความรัก เข้ามามอบรักด้วย ใครนะที่ผิดหวังดีลกับพลังงานไม่ดี คุณมีเกณฑ์คุณจะได้เจอแบบคนใหม่เข้ามาที่ดีกว่าเดิมมากๆ หรือบางคนใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์พลังงานของคน หน้าตาดีดูดีเข้ามาหาคุณค่ะ คุณจะมีโชคลาภด้วยบางคนอ่ะ มันจะมีเงินเข้ามาหาคุณนะ ใครที่รอคอยเงินอยู่อ่ะ มันจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินเข้ามาหาคุณค่ะ การงานอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบ อาจจะมีพลังงานไม่ดีของเพื่อนร่วมงานเข้ามาเกี่ยวข้องหรืองานหนัก หรือว่ามีเรื่องเครียดๆบางอย่างแต่แบบ ใครใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้เลยค่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง พลังกายพลังใจของคุณล้นเหลือมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้หมดเลยค่ะ Reconsider บางอย่างนะคะ ที่คุณคิดที่คุณอยากจะทำอะไรอยู่เกณฑ์ไม่รู้เกี่ยวกับสามดาบที่ปักอยู่นี้หรือเปล่า ขอให้คุณแบบลองคิดดูใหม่ ลองแบบพิจารณาดูให้ดี คิดดูดีๆ ไม่ได้มีใครเร่งคุณ ไม่ได้มีใครมาเร่งคุณได้ยกเว้นตัวคุณเองค่ะ พิจารณาดูดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน impact กับตัวคุณเองค่ะ Get more information เรียนรู้ให้มากขึ้นนะคะ ใครที่กำลังอยากจะทำอะไรก็ ศึกษาหาข้อมูลดีๆ ศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะ Listen to your intuition อันนี้อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้เลยว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการ manifest time บางคนเข้าไปอยู่ในช่วงของการแบบ เคยขอพร เคยนั่งสมาธิ คิดอะไรบางอย่างนะคะ ให้เชื่อ เชื่อใน inner ของตัวเอง inner self ของตัวเอง เชื่อ ในสัญชาตญาณของตัวเองอะค่ะ เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองที่เข้ามาหาคุณนะคะ เดือนนี้ คุณรู้อยู่แล้วแหละ คุณรู้อยู่แล้ว จริงๆ โอเคค่ะ ขอดูไพ่เสริมหน่อยค่ะ ขอดูไพ่เสริมเรื่องความรักหน่อยค่ะ ชาวมีน Release your ex นะคะ release your ex ปลดปล่อยตัวเองจากอดีตนะคะ หรือว่าปลดปล่อยตัวเองจากพลังงานอะไรที่ไม่ดี อาจจะเป็นคนเก่าๆเข้ามา ถ้าเป็นความรักที่toxic จบซะนะคะ มันจะมีเกณฑ์มีโอกาสดีๆ โชคลาภเข้ามา เผลอๆมีคนใหม่เข้ามาหาคุณ Chemistry ค่ะ เขาคนนี้ที่เข้ามา เคมีมันเข้ากันมาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเหมือนกับว่าคุณรู้จักกันมานาน คุณจะถูกใจอะค่ะ เออ คุณจะถูกใจเขา คุณจะรู้สึกว่าอันนี้แหละคือคนที่ใช่ที่คุณรอคอยมานาน คนโสดมีคนโสดนะคะ ให้ออกจาก comfort zone นะ อย่ามัวยึดติดเกี่ยวกับ อะไรที่มันเป็น toxic อย่ามัวยึดติดแต่ อดีตนะคะ คุณจะได้พบเจอกับความรักใหม่ๆ พลังงานใหม่ ๆ เข้ามา ซึ่งเขาคนนี้ จะเป็นคนที่คุณถูกใจ จะเป็นคนที่แบบเหมือนรู้จักกันมานานนะเออ อย่างที่เกดบอกอะ Getting to know each other ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้กันเนาะ บางคนแบบมีเกณฑ์เข้ามาแล้ว มีเกณฑ์มีคนเข้ามาแล้วอยู่ในช่วงเวลาแห่งการ ดูกันเรียนรู้กันศึกษากันนะคะ อยู่ในช่วงแห่งการแบบศึกษาดูใจกัน แต่ว่า chemistry ตรงกันมากๆนะคะ คนไม่โสดหรือว่า เอ้ย คนโสดให้หลุดพ้นออกมาจาก คนเก่าๆนะ เพื่อต้อนรับพลังงานใหม่ๆนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าความรักของคุณมัน toxic มันไม่ดี ก็ขอให้ตัดมันออกไปนะคะ มันจะมีโอกาสดีๆ มีคนดีๆเข้ามาหาคุณค่ะ มีตัวเลือกดีๆเข้ามาหาคุณ ใครที่ทำอะไรไว้ไม่ดีกับคุณ ใครที่เป็นศัตรูในที่ลับของคุณที่ไม่หวังดีกับคุณ เดี๋ยวเขาจะเปิดเผยตัวตนของเขามาเอง แล้วเขาจะแพ้ภัยตัวเองไป ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ บอกแล้วว่า The Sun มันแสบตา <laughs> โอเคค่ะ ขอขยายหน่อยค่ะ ขยาย Three of Swords ให้เกณฑ์หน่อยค่ะ ขยาย Three of Swords ให้หน่อยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ สามดาบ Nine of Pentacles The Tower Seven of Pentacles ที่ผ่านมาอาจจะมีความเครียด ความผิดหวัง บางคนผิดหวังในเรื่องการเงิน การลงทุนถูกหลอกถูกโกงมา หรือว่าเสียเงินไปบางอย่าง ที่คิดว่าจะได้แล้วไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวมันจะได้นะ มันจะได้ ไม่ต้องกลัวนะคะ มันจะมีบางอย่างแบบปุบปับฉับพลันที่เกี่ยวกับในเรื่องการเงินเกิดขึ้น นี่ค่ะ มันจะมีการจบของอะไรบางอย่าง มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามา มันคือสิ่งที่คุณต้องเจออะบางอย่างแบบปุบปับฉับพลัน บางคนมีเกณฑ์ได้เงินแบบ บางทีมันเป็นเงินจากแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มรดกอะ เงินจากประกันชีวิตเงินอะไรประมาณอย่างเงี้ย ประกันสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์เคลมเงินได้ หรือว่าใครที่ผิดหวังในเรื่องการเงินมา ถูกหลอกถูกโกง เสียเงินโดยฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณจะได้เงินกลับคืนมา มันจะมีโชคลาภ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ บางคนมีเกณฑ์แบบ เหมือนอยากจะลงทุนก็แต่แบบ เอ๊ะ โดน partner หุ้นส่วนไม่โอเคหรือเปล่า กำลังคิดอยู่ว่า เอ้ย ฉันจะลงทุนอันนี้ดีไหม ก็อาจจะแบบ ชะลอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ขอดู การงานหน่อยค่ะ ขอดูการงานประจำหน่อยค่ะ The Magicians Two of Pentacles Queen of Swords การงานประจำมันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เผลอๆคุณมีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเจ้านายซะเยอะ บางทีอาจจะเป็นเจ้านายผู้หญิง หรือว่าเจ้านายผู้ชายก็ได้ ที่มีลักษณะที่ค่อนข้างจะแบบ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง อีโก้สูง พูดจาตรงไปตรงมาผงผางหน่อย แต่เป็นคนที่เก่ง บางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณปรับตัวไม่ทันอะ จะยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงการปรับตัวของคุณนะคะ มันจะมีเรื่องการสื่อสารเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเกี่ยวกับในเรื่องการงานนะคะ แต่คุณทำอะไรคุณทำได้หมดเลยนะ ตัวคุณเองก็เป็นคนเก่งค่ะ ขอให้แบบเชื่อในสติปัญญาและความสามารถของตัวเองที่จะเข้ามานะคะ ช่วงนี้ขอให้ปรับตัวไปก่อนเนอะ ยังไงคุณก็ทำได้ค่ะ มันจะเหนื่อยหน่อยแหละ แต่คุณทำมันได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆ อันนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นสิ่งที่แบบทำให้ปวดหัวอยู่ที่คิดอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณทำมันได้นะคะ มันอาจจะต้องดีลเกี่ยวกับงานที่มันแตกต่างอะงานที่แบบไม่ถนัดไม่คุ้นชินอะไรเงี้ย แล้วก็มีเจ้านายเข้ามาอีกอะไรเงี้ย ที่อาจบางทีอาจจะพูดจาตรงๆ บางทีคุณก็รู้สึกว่าแบบ ขี้เกียจจะฟังอะไรอย่างเงี้ย บางทีฉันก็รู้สึกว่าฉันกดดันบางอย่าง แต่สุดท้ายคือคุณก็ทำได้อะเขาเข้ามาเพื่อพุชคุณให้คุณเก่งไวๆอะเขาไม่ได้แบบคิดร้ายหรือคิดไม่ดีกับคุณเลยนะ เขาแค่เป็นคน character แบบนั้น เจ้านายคุณคนนี้ หรือคนที่จะเข้ามาดีลงานกับคุณอะคนที่จะเข้ามาร่วมงานกับคุณนะคะ คุณจะเหนื่อยแค่ไหนคุณทำได้หมดนะคะ คุณทำงานได้หมดเลย ทำได้ดีด้วยค่ะ มันจะมีเกณฑ์การตัดสินใจบางอย่างด้วยเกี่ยวกับในเรื่องการงานนะคะ ขอดูงาน เอ้ยไม่ใช่ ขอดูคนที่ยัง ว่างงานค่ะ มีเกณฑ์จะได้งานไหมคะ คิดว่าได้ Nine of Swords Six of Swords แล้วก็มี Four of Pentacles เข้ามานะคะ คนที่รอคอยงานอยู่มันมีเกณฑ์ move on หรือบางคนแบบเพิ่งออกจากงานมาจริงๆอ่ะ มันมีเกณฑ์ของการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้น มันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเผื่อๆถ้าคุณได้งานนะ คุณจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โยกย้ายอะ โยกย้ายสถานที่ถิ่นที่อยู่อะไรเงี้ย บางคนแบบย้ายออกไปแบบไกลบ้านหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วบางคนก็แบบกำลังกังวลกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเงินที่ได้มันจะพอไหมนะ มันจะคุ้มไหมนะ อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณก็แบบอยากจะก่อร่างสร้างตัวนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์นะ ว่าคนที่ ยังไม่ได้งานนะคะ ก็มันอยู่ในช่วงของการแบบ มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจเกิดขึ้นถามว่าจะได้งานในเดือนนี้ไหมอ่ะ มันจะมีข่าวดี มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาไง แล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินนะ เกณฑ์มองว่า มันจะมีบางคนน่ะได้งานไปแล้วด้วย แล้วก็มันมีเกณฑ์ของการโยกย้าย เปลี่ยนสายงานใหม่ หรือว่าโยกย้ายงานอะโยกย้ายสถานที่ทำงานไปอีกที่หนึ่ง ย้ายไปต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะมีอาชีพเซลล์ที่อาจจะต้องแบบ ย้ายไปย้ายมา หรือว่าบางคนตัดสินใจไปทำงานที่เป็นงานที่เกี่ยวกับ งานธุรกิจส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ หรือถ้าใครที่ทำงานประจำแล้วกลับไปทำงานบริษัท แบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีเกณฑ์การโยกย้ายอะค่ะ มันจะมีเกณฑ์การตัดสินใจแล้วมันจะมีข่าวดีเข้ามา มีสิทธิ์อยู่นะที่จะได้งานใหม่อะค่ะ เราจะได้เงินด้วย แต่เกดมองว่าแบบ ได้ไปแล้วอะได้งานไปแล้วด้วย แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ล่ะ ถ้ายังไม่ได้จะได้ไหมคะ คนที่รอคอยงานอยู่ ถ้ายังไม่ได้เลยอะ จะได้ไหม อ่ะ โอเค รอหน่อย รอหน่อย รอหน่อยนึงนะคะ จะได้นะคะ จะมีเซอร์ไพรส์ จะมีข่าวดีเข้ามา แล้วก็เป็นงานที่แบบ ที่คุณอยากทำด้วย แต่ใช้เวลานิดนึงนะ โอเคค่ะ ขอดูการเงินหน่อยค่ะ ไม่ค่อยเห็นไพ่เหรียญขึ้นมาเท่าไหร่ แต่เห็นไพ่โชคลาภเข้ามาทีละเหรียญ แล้วก็ Queen of Pentacles เข้ามาทีละเหรียญ เหรียญไม่เยอะแต่เป็นเหรียญหนักๆค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ เรื่องการเงิน เอาละค่ะ มันจะ abundance สุดๆเลยค่ะ มีความสุข อยู่ดีกินดี มีเสน่ห์ มีเงินมีทองอะค่ะ เป็นการเริ่มต้น แรกๆมันอาจจะลำบากหน่อยนะคะ ติดขัดบ้างอะค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวการเงินคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ มันจะมีเกณฑ์การเริ่มต้น มันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วมันเกณฑ์มองเห็นความสุขมันอยู่ในนั้นอะถ้าเราไม่มีเงินเราคงไม่มีความสุขเนาะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เป็นผู้หญิงที่มีเงินร่ำรวยเงินทอง และเกดก็เห็นแบบมันมี The Sun มีไพ่โชคลาภเข้ามา มีโอกาสดีๆ มี เรื่องดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ มองว่าการเงินของคุณมีเกณฑ์ขยับขยายนะคะ มีเกณฑ์การแบบได้เริ่มต้น ได้ตั้งหลักได้สำหรับคนที่เสียเงินมาค่ะ คนที่รอคอยเงินอยู่ เรื่องการเงิน financial ของคุณจะเป็นยังไงบ้างก็คือจะดีขึ้นนะคะ ใครที่มีอุปสรรคในเรื่องการเงินมานะคะ ขอดูความรักหน่อยค่ะ รักมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ รักมีคู่ มีผิดหวังบางอย่าง เป็นช่วงเวลาแห่งการใช้พลังกายพลังใจค่อนข้างที่จะเยอะ บางทีมันคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอ่ะ มันมีอุปสรรคอ่ะ บางทีก็มันก็ท้อแหละ บางคนมีผิดหวังถูกเทนะ มีผิดหวังมีถูกเทมานะคะ บางทีคุณก็รู้สึกว่าแบบคุณเหนื่อยเหนื่อยแล้วคุณอยากปลีกวิเวก คุณอยากอยู่คนเดียวอะ ช่วงเวลานี้แบบ ยังไม่อยากยุ่งกับใครอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า มันมีเกณฑ์ของการผิดหวังบางอย่างเกิดขึ้นมา แล้ว มันกำลังจะมีคน เข้ามาหาคุณ คนคนนั้นมีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติ ที่จะเข้ามาดีลกับคุณ บางทีคุณแบบ แอบส่องแอบมองแอบดูเขาอยู่อะหรือว่าเขากำลังจะเข้ามาหาคุณ มีได้ในสองกรณีนะคะสำหรับคนมีคู่หรือว่ามีคนคุย หรือในอีกกรณีคือมันเป็นอดีตที่ผ่านมา ที่คุณผิดหวังมาแต่คุณกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนคนนั้นน่ะที่เป็นแบบ คนในราชการคนมียศมีตำแหน่งทหารตำรวจพยาบาลคนต่างชาตินักทางไกลคนที่คุณกำลังแอบส่องแอบมองอยู่แอบดูอยู่เขากำลังจะมาแล้วมันกำลังจะมีคำตอบบางอย่างเกิดขึ้นรำไรรำไร อาจจะมีเข้ามาแต่ว่ายังไม่ชัดเจนมากในเดือนกรกฎานี้ แต่ว่าจะมีเกณฑ์ของพลังงานของคนแบบประมาณแบบนี้ลักษณะแบบนี้ physical แบบนี้เข้ามาหาคุณค่ะ จะมาเขาจะมาค่ะกรกฎาเนี้ยมีเกณฑ์มานะคะหรือว่าใครมีเกณฑ์เลิกลาอยู่นะคะมีทะเลาะอยู่มีอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงแห่งการแบบเดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบนั้นเนี่ยคุณจะแบบ มันจะมีการกลับมาเคลียร์กันอะมันจะคุยกันอะแต่ว่าช่วงนี้แบบยังไม่พร้อมอะอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เงียบๆก่อน ยังไม่พร้อมคุยกับใครอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ว่าเดี๋ยวคำตอบของคุณจะมาแล้วยังไงก็หนีไม่พ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องได้รับการเคลียร์ได้รับการคลีนทั้งหมดโสดเป็นยังไงคะโสดสนิทเป็นยังไงบ้างจ๊ะจะมีแฟนไหมจ๊ะ มีแบบ แอบดูอยู่นะมีแบบพลังงานของแบบการสื่อสาร King of Pentacles มันมีการเริ่มต้นเข้ามาค่ะมัน เกดมองว่ามันมีโอกาสอยู่นะที่มันจะ มีการสื่อสารบางอย่างเข้ามาเกดมองว่ามันจะมีการเริ่มต้นมันจะมีคนเข้ามาหาคุณแต่ว่ามันจะยังอยู่ในสถานะของการเริ่มต้นคุยกันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบไม่เร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมีการแอบส่องแอบมองแอบดูกันอยู่มันเป็นแล้วมันก็เป็นมันมีการแอบส่องแอบมองแอบดูกันอยู่ มันมีเกณฑ์ของการแบบสื่อสารออนไลน์บางคนแบบ คู่รักออนไลน์อะไรเงี้ยก็มีเนอะแล้วมันเพิ่งมีการเริ่มต้นแล้วมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแหละแต่ความสัมพันธ์นี้จะแบบไม่ได้ไปแบบรวดเร็ว มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบช้าๆรอบคอบแต่เป็นการเริ่มต้นที่ดี ใครมีผิดหวังมีแบบว่าเสียใจมานะคะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ เป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นเข้ามาหาคุณ มันจะยังไม่ชัดเจนล่ะมันจะเป็นการเริ่มต้นเริ่มคุยกันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่มันจะยังไม่ชัดเจนนะคะมันจะยังไม่ชัดเจนยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนาะ คนโสดบางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบระวังสุขภาพนิดนึงเรื่องความเครียดบางอย่างของคุณหรือว่าบางทีคนโสดมันมีแบบ มันมีเกณฑ์ของการแบบมันมีเรื่องบางเรื่องติดอยู่ในใจของคุณนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นนะขอให้เปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาถ้ามีคนดีๆเข้ามาก็ขอให้โอเพนนะคะเปิดใจเนาะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนี่ย เผลอๆติดอยู่กับแบบ คนในอดีตอะคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์มันก็เลยยังเป็นคือแค่การเริ่มต้น แต่เกดมองว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมันเป็นโอกาสที่ดีนะคะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลองเปิดใจแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากอดีตเนาะสำหรับชาวโสดนะคะโอเคค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ มันจะมีข่าวดี มีโชคลาภเข้ามาหาคุณแหละเนาะ ใครที่ทำอะไรลับหลังคุณ พลังงานที่ไม่ตรงไปตรงมานะคะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เดี๋ยวความจริงจะถูกเปิดเผย แล้วก็จะค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆจัดการกันไปทีละเรื่อง มันจะลงตัวนะคะ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องเข้ามาให้เคลียร์ ให้ต้องจัดการนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่เป็น negative energy อย่าลืมว่าตัวตนของคุณน่ะคือ The Sun คุณจัดการกับทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่เดือนหน้าว่าเดือนหน้าดวงของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้าง เดือนนี้เกตไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ Good luck ค่ะ